เขาเริ่มตุนอาหารกันแล้วนะคะ ขนมปังเริ่มหมดแล้วนะคะ ไข่ไก่ค่ะ เริ่มหมดแล้วเหมือนกัน พวกอาหารแห้งก็เริ่มหมดแล้วนะคะ หน้ากากอนามัยที่นอร์เวย์หมดเลยนะคะ ตอนนี้แถวบ้านแอลกอฮอล์ล้างมือก็หมดแล้วนะคะ ของค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอองก็จะมาพูดถึงเรื่อง Corona นะคะ ก็ ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ตอนนี้ก็ได้มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะคะ ในวันนี้นะคะที่อองถ่ายคลิปนะคะเป็นวัน เสาร์นะคะ ตอนนี้ก็เวลา จะ 4 ทุ่มแล้วนะคะ ก็ประเทศนอร์เวย์นะคะ ได้สั่งปิดประเทศไปแล้วนะคะ คือ ห้ามเข้าออกประเทศนอร์เวย์นะคะ แล้วยอดนะคะผู้ที่ติดโควิด -19 นะคะยอดตอนนี้นะคะอยู่ที่ 1,077 คนนะคะ ส่วนยอดผู้เสียชีวิตนะคะอยู่ที่ 3 รายนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆนะคะ แล้วเวลาออกไปร้านค้านะคะที่นี่นะคะอองก็จะใส่เป็นถุงมือนะคะ เพราะว่าการที่ใส่ถุงมือนะคะ เหมือนเวลาเราไปจับสินค้าอย่างเงี้ย คือสินค้ากล่องนั้นหรือชิ้นนั้นนะคะ ไม่ใช่มีแค่เรานะคะ ที่เป็นผู้สัมผัสนะคะ อาจจะมีคนอื่นที่ได้มาจับหรือสัมผัสก่อนเรา คือเราไม่รู้ว่า คนนั้นเขาอาจจะติดเชื้อหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะ คือมือนะคะเป็นตัวที่แบบ นำพาเชื้อโรคได้ดีเลย เพราะว่าเขาไอแล้วเขาใช้มือปิดปากใช่ไหมคะ แล้วเขาไปจับสิ่งของสิ่งนั้นหรือสินค้า ชิ้นนั้นนะคะ อาจจะทำให้แบบเชื้อไปติดอยู่ตรงนั้น แล้วเราไปจับ สิ่งนั้นนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ตะกร้าของเรา หรือเราใช้มือหลังจากที่เราจับตะกร้าแล้วเราใช้มือมาขยี้ตา แคะขี้มูก หรือว่าแบบจับที่ปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อองก็เลยจะระมัดระวังในส่วนนั้นนะคะ แล้วก็คือที่แรกนะคะ อองคิดว่าอองจะกลับเมืองไทยนะคะ จะกลับไปอยู่เมืองไทย คือกะว่าจะกลับไปอยู่เมืองไทย เพราะว่า ในสาเหตุที่ตัดสินใจว่าจะกลับไปอยู่เมืองไทย เพราะสามีอองนะคะ เขาต้องบินไปทำงาน คือเขาไม่ได้บินออกไปต่างประเทศนะคะ แต่เขาทำงานในนอร์เวย์ แต่เขาต้องบินไปทำงานอีกที่นึง แล้วส่วนอองอ่ะจะต้องอยู่ที่บ้าน คนเดียวประมาณ2 อาทิตย์นะคะ ก็คือมันเป็น คืออองกลัวว่าแบบเผื่อมันจะมีปัญหา เผื่อเขาจะ จะปิดนู่นปิดนี่หรืออาจสามีอาจจะกลับมาที่บ้านไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเราก็กลัวเราก็คิดว่าเราจะกลับไปอยู่ที่บ้านที่เมืองไทยนะคะสักพักหนึ่ง ตอนแรกนะคะที่อองกะว่าอองจะกลับไทยนะคะอองก็ได้ไปเตรียม ซื้อชุดนะคะชุดป้องกันนะคะก็คือจะมีแว่นตาเนี้ยนะคะก็คือใส่แว่นตา แล้วก็ ถุงมือนะคะ แล้วก็จะเป็นเสื้อแบบนี้นะคะที่อองกะว่าอองจะใส่กลับที่เมืองไทยนะคะคือกลัวมากๆแล้วก็เห็นคือ เห็นใน Instagram นะคะเห็นนางแบบคนหนึ่งนะคะนางแบบระดับโลกนะคะต่อที่ เขาจะขึ้นเครื่องนะคะแล้วเขาได้ใส่ชุดแบบป้องกันนะคะเหมือนชุดแพทย์นะคะ คือเขาจะมีเสื้อนะคะเสื้อคลุมแล้วก็มีถุงมือนะคะแล้วก็มี แว่นแล้วก็มีผ้านะคะมาสนะคะก็ผ้าปิดปาก นะคะก็ นั่นแหละค่ะพออองเห็นแล้วอองก็คิดว่าเป็นไอเดียที่ดีนะคะคือฉันไม่อายแล้วฉันไม่อายใครเลยคือฉันป้องกันตัวเองไว้ก่อน คือ อะไรมากนะคะตอนที่อองบินกลับมานะคะจากที่ไทยอองก็จะมีผ้าปิดปากนะคะกับสามีใช่ไหมคะก็ใส่ผ้าปิดปาก มาถึงที่ออสโลนะคะก็เดินลงจากเครื่องนะคะก็จะมีฝรั่งนะคะมองแปลกๆแบบว่า เฮ้ยอะไรอ่ะเธอเป็นอะไรเธอติดเชื้อมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่นะคะคือตอนนั้นที่แบบใส่ผ้าปิดปากมาคือเราป้องกันตัวเองนะคะคืออองอาจจะเป็นคนที่ระแวงมากๆและจะเป็นคนที่ป้องกันตัวเองมากคือมือเนี่ยนะคะไม่เคยเลยนะคะที่จะไปจับ ราวตรงที่บันไดเลื่อนนะคะคือถ้ากลัวตกอย่างเงี้ยก็จะใช้เป็นข้อแขนนะคะข้อศอกนะคะก็คือจะใช้อย่างนี้นะคะก็สมมุติว่าอย่างจะขึ้น ลิฟต์นะคะอองก็จะใช้เป็นข้อศอกนะคะกดไปที่ลิฟต์นะคะกด ขึ้นลงนะคะอองพยายามที่แบบว่าจะไม่จับอะไรที่แบบที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะล้างมือบ่อยนะคะล้างมือบ่อยมากบ่อยจนมือแห้งนะคะ คือ แอลกอฮอล์ที่หาซื้อได้มาจากที่ไทยนะคะ ก็โดนที่พอดีซื้อมาขวดใหญ่ <laughs> ก็โดนที่แบบคือจะเอาขึ้นเครื่องนะคะก็โดนพนักงานนะคะตรวจนะคะก็ ก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องนะคะก็เขาให้ทิ้งไปนะคะก็เสียดายมากๆเพราะว่าตอนนี้นะคะที่นอร์เวย์นะคะหาซื้อไม่ได้แล้วในเมืองที่อองอยู่นะคะหาซื้อ แอลกอฮอล์ไม่ได้แล้วแล้วก็ผ้าปิดปากนี่คือไม่มีเลยนะคะจากที่อองไปสำรวจมานะคะเมื่อ2วันก่อนนะคะก็คือไม่มีผ้าปิดปาก คือเจลหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะแต่โชคดีที่อองอ่ะได้ซื้อมาจากที่เมืองไทยก็ยังมีพอมีผ้าปิดปากนะคะแล้วก็ยังมีเจลนะคะแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ ส่วนในส่วนของอาหารนะคะ ก็เท่าที่ดูนะคะเมื่อ2วันแรกนะคะคนจะตื่นตัวมากแล้วก็จะกลัวกันมากเขาก็จะมีการเริ่มตุนอาหารกันนะคะ สิ่งที่อองเห็นว่ามัน คือหมดแล้วแบบหมดเร็วมากในแต่ละร้านต่างๆนะคะก็จะเป็นพวกสปาเกตตี้นะคะแล้วก็ขนมปังนะคะ คืออันนั้นหมดเร็วมากแต่โชคดีนะคะที่เราเป็นคนไทยเรากินข้าว ก็จะยังมีข้าวเหลือในร้านต่างๆนะคะร้าน ในช็อปต่างๆนะคะก็ยังพอซื้อข้าวได้อองก็ได้ไปซื้อข้าวมา2ถุงนะคะถุงละกิโลมั้งถุงละกิโลประมาณนั้นแล้วก็ได้ไปซื้อที่ร้านเอเชียที่นี่นะคะเป็นข้าวเหนียวอีก1กิโลนะคะเพราะคิดว่ากะว่าจะพยายามไม่ออกไปไหนแล้วก็ไม่พยายามที่จะไม่ออกไปเจอใครให้มาให้ คือพยายามที่สุดที่จะไม่เจอผู้คนนะคะก็อย่างสมมติว่าเจอใครก็พยายามอยู่ไกลๆเขาคือทุกทีอะเวลาเราเจอใช่ไหมคะฝรั่งเขาจะจับมือกันอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็พยายามแบบทำอย่างนี้แทนแบบไฮอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งยิ้มให้เขาก็เขาคงจะรู้แล้วแหละว่าเรากลัวนะคะก็ ค่ะก็ แล้วส่วน ยอดผู้ติดเชื้อที่นอร์เวย์พุ่งสูงมากๆเลยนะคะก็ทำให้อองอะกลัวมากๆระแวงมากๆเลยว่า เราจะเอายังไงเราจะไปไหนก็ไม่กล้าเรากลัวทุกอย่างอยู่ในบ้านมันก็เหงาคืออยู่ในบ้านมันก็เครียดเพราะว่าเราอ่านข่าวรับข่าวสารทุกวันอย่างเงี้ยนะคะก็พยายามที่แบบว่า จะไม่เครียดฟังเพลงทำอาหารทำกับข้าว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะทุกคนสู้ๆนะคะ สู้ๆ พยายามรักษาตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็ ล้างมือให้บ่อยๆนะคะก็ นั่นแหละค่ะดูแลสุขภาพร่างกายขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วย ดูคลิปนี้นะคะ